สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาสิพามาเก็บยอดฮอปอีกแล้วพี่น้อง ดงเลยพี่น้อง พี้ เบิ่ง พี้ เห็นบ่พี่น้อง พู้นแม่นเบิดพู้น สปลบอยู่ มีแต่ยอดงามๆ เห็นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ แม่นเบิดเลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยอดฮอปพี่น้อง ยอดฮอป งามคักงามแน่ ช่วงนี้แม่ดาก็สิพาเก็บผักป่าเลยพี่น้อง ผักป่าบางอย่างก็แก่แล้ว ผักกระเทียมป่า ผักบุ้งฝรั่งเริ่มแก่แล้ว ยอดฮอปยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง งามด้วย โอ้ย พุ้นน่ะเหรอ ยอดเพิ่น ถ้าอยู่นำแดด สิเป็นยอดอันสีแดงๆ เพิ่นถึกแดดเนาะนี่ นี่ แม่นเบิดเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย สะออน เสียงพ่อกับลูก พ่อกับลูกเล่นถ่า เก็บนำบ่เป็นดอกว่าซั่นว่าพ่อกับลูกว่า เอิ้นยอดฮอปพี่น้อง แซ่บแซ่บ นี่ล่ะสิเลือกเอาแต่ยอดงามๆ ยอดใหญ่ๆ มันพี่น้อง ใหญ่ๆ อวบๆ นี่แม่นๆ เบิดพี่น้องเบิ่ง นี่ แต่ว่ายอดน้อยแม่ดาบ่เอา สิพาไปเบิ่ง น้องเบิ่ง แม่ดาก็สะออนแต่ผักนี่ล่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย แม่นเบิดพุ้น ดาสิไปเก็บเอา นี่สิพาไปเบิ่งยอด ยอดที่มันอยู่ฮ่ม นี่ ยอดอยู่ฮ่มก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้องนี่ สีขาวจักหน่อยหนึ่งนี่ นี่ ขาวอวบๆ นี่ เห็นบ่ รั่วๆ อยู่นี่แม่นเบิดอะพี่น้องนี่ นี่ โอ้ย งามคักเนาะ เบิ่ง ดึงเพิ่นลงมา ขึ้นไปสูงๆ ก็ดึงลงมาเอา นี่พี่น้องเบิ่งยอดเพิ่น เห็นบ่ นี่ แม่นเบิดพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย งาม พี่ โอ้ย หักแล้ว กรอบกรอบ โอ้ย สะออนพี่น้อง งามคักงามแน่ เก็บไปก็สะออนไปผู้เดียวนี่ล่ะ บรรยากาศก็ดีคักดีแน่ อากาศพี่น้องเอ้ย ลมพัดสวยๆ น่ะ นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิขึ้นจั่งซี้ นี่ อวบเลย เบิ่ง เบิ่งพี่น้องยอดเพิ่น พี่ โอ้ย อวบ เลือกเอาแต่อวบๆ เลยพี่น้อง น่ะ อุ้ย อวบคักอีหลี อันนี้ผักสะเดาพี่น้อง ผักสะเดาแม่ดาสิเอาไปกิน เพิ่นว่าคันยอดที่ไอ้เนี่ยขาวๆ จังซี้ อ่อนๆ จังซี้ บ่ค่อยขมแฮงพะนะ มันแม่นบ่ ไปลองลวกจักกำเนาะพี่น้อง นี่ สะเดาฝรั่ง ไปลองลวกจักกำหนึ่ง กำลังโป่งออกพี่น้องพี่ ตะเปาะตะแปะอิน สะเดาฝรั่งพี่น้อง กำลังแตกออก อุ้ย คืองามแท้ละ เอาจักกำหนึ่งพี่น้อง กำน้อยๆ นี่ ถ้าอ่อนๆ จังซี้เพิ่นว่าบ่ขมแฮงพะนะ ต้องลอง ต้องลอง ต้องลองพี่น้อง นี่ โอ้ย กำลังอ่อนๆ ส่ำนี้ก็พอละพี่น้อง แค่นี้ก็กินบ่เบิดแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ย พ่อกับลูกก็รออยู่นี่ มีกบร้อง กบหรือเขียด ออดออดออด <laughs> เขียดก็เหมือนกบนั่นแหละ แต่ตัวเล็กกว่ากบ <laughs> พ่อกับลูกถ่าอยู่นี่ โอ้ย มานั่งเฝ้าแม่น้ำ แม่น้ำเพิ่นก็บ่งามกับบ่งามเนี่ย โอ้ บ่แม่นแม่น้ำดอกพี่น้อง เป็นสระ บ่มีผู้ใดมาดูแลก็เลยเป็นน้ำดำๆ ไปกลับบ้าน กลับบ้าน ได้ผักเต็มแล้ว พ่อกับลูก
กบ กบน้อย
กบน้อยใช่แล้ว เขียดมันเป็นกบน้อยนั่นแหละ <laughs> เคยเห็นหรือเปล่าล่ะ ไอ้ด้าเคยกินกบไหมครับ เคยกินที่ไหน
ไม่รู้
<laughs> ไม่เคย
ไม่กิน
ไม่เคยกินครับ
V Rakousku.
กินเลยค่ะ เนาะ วางไว้ เอาสีเหลืองๆ สิ ไม่เปรี้ยวนะ เห็นไหม เอ้ย วางใส่ถุงสิคะ เออ อันนั้นแหละมันสุกอะนะ เออ ลูกนั้นมันสุก ลูกดิบเอาไว้ให้แม่กิน
อันนี้เหรอ
เออ นั่นแหละ อร่อยไหมล่ะ เออ มันสุกมันก็อร่อย สีเหลืองๆ นะมันสุก
นี่พี่น้อง ยอดฮอปที่แม่ดาเก็บได้เบิ่ง มีแต่ยอดงามๆ เลยพี่น้อง คือสิลวกแซ่บคักหั่น ได้บักหลายหนึ่ง เก็บหม่องเดียวเด้นี่พี่น้อง
Kde vrátil se, asi se špatnou rybou.
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ลวกเรียบร้อย บัดนี้ก็สิเก็บใส่ตู้ฟรีซไว้เนาะพี่น้องเนาะ ช่องฟรีซไว้แต่กินโดนๆ หวานจ่วยๆ พี่น้องเอ้ย ยอดอวบๆ ซะล่ะ